สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤษณธรแท่นทองนะครับ ปัจจุบันนี้พักอยู่ที่หมู่บ้านศุภาลัยออคิดปาร์ค ที่พันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาคร นะครับ ก็ได้เข้ามาศึกษาพระอภิธรรมที่วัดหทัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาเหตุที่ได้มาเรียนพระอภิธรรม ก็เพราะว่า ส่วนหนึ่งเรามีความชอบ ในพระธรรมอยู่แล้ว นะครับเริ่มต้นก็คือ ในพระไตรปิฎกก็จะมีอยู่สามระดับมีพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎก พระสุตตันตะพระวินัยปิฎกเนี่ยก็จะกล่าวถึง กฎ วินัยของสงฆ์พระภิกษุที่มาบวชเนี่ยนะครับจะมีพระวินัยปิฎก ส่วนพระสุตตันตปิฎกเนี่ยก็จะเป็นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าจะสอนเรื่องพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสุตตันตปิฎก ในพระไตรปิฎกนะครับ ส่วนพระอภิธรรมปิฎกเนี่ยทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่า จะมีอยู่ในเวลาเราไปสวดไปงานที่เป็นงานอัปมงคลนะฮะงานอวมงคล งานศพงานอะไรพวกนี้พระเขาจะสวดอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์อย่างเงี้ย ท่านเคยสงสัยไหมว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง ก็เลยสนใจตรงนี้ก็เลยเข้ามาศึกษา เพราะฉะนั้นพระอภิธรรมเนี่ยก็เลย เริ่มต้นที่ ที่ที่ท่านสอนที่วัดหทัยเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าชั้นจุลตรี จุลตรีก็จะสอนเรื่อง จิตของคนเราเนี่ยมันมีกี่ดวง นะครับ จิตเราเป็นกุศลเป็นโลภะเป็นโทสะโมหะท่านก็จะสอนละเอียดครับจิตเป็นกุศลจิตเป็นวิบากอันไหนเป็นจิตของพระอรหันต์จิตโลกุตระ นะครับก็จะสอนเบื้องต้นก็ไล่ลำดับไปเรื่อยๆพอสูงขึ้นไปเรื่อยๆก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับพวกภพภูมิ อันนี้เป็นเรื่องที่สนุกครับเพราะว่าภพภูมิเนี่ยท่านจะสอนว่า ภูมิที่ต่ำกว่าเราเนี่ยเขาเรียกว่าอบายภูมิมีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานแล้วก็มาถึงชั้นของเรานั่นคือเป็นชั้นมนุษย์ ถ้าเราทำความดีเราก็จะได้เกิดในเทวภูมิสูงๆยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา ได้ฌานทำสมาธิวิปัสสนาได้ฌานเราก็จะไปเกิดในชั้นของ พรหม เมื่อไรที่เราละกิเลสได้เราก็ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกก็จะเป็นโลกุตระก็หลุดพ้นไปนะครับอันเนี้ยเป็นอะไรที่เราได้เข้ามาได้ศึกษาเราเรียนเรียนรู้จากที่เราไม่ได้รู้เลย นะครับ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนนะคะแล้วก็นำไปใช้อะไรได้บ้างคะ
ครับ ประโยชน์ที่ได้รับนี่ทำให้เรารู้ ชีวิตที่เราเกิดมาว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราจะทำอะไรแล้วก็ต่อไปเราจะเป็นอะไร ทำให้เราได้รู้ในชีวิตของเราครับเพราะว่า เรารู้ว่าถ้าเราทำไม่ดีเนี่ย พุทธเจ้าท่านตรัสไว้เลยว่าทำดีก็ต้องได้ดีทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว ถ้าทำไม่ดีปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องได้ไม่ดีอันนี้อันนี้ เราได้รู้ชัดเจนเลยจิตเราได้มาละเอียดขึ้นอะไรขึ้น แล้วก็ในนี้ในในพระอภิธรรมเนี่ยจะละเอียดมากครับจะสอน เกี่ยวกับเรื่อง ทานการให้ทานเป็นยังไงเรื่องศีลปฏิบัติยังไงเรื่องวิปัสสนากรรมฐานจะต้องปฏิบัติอย่างไรอันนี้คือเอาไปใช้ได้จริงครับ นี่คือผลประโยชน์ที่ได้ได้จริงๆครับ
ก็อยากจะพูดชักชวนให้ผู้อื่นมาเรียนด้วยค่ะ
ครับ ก็ขอเชิญ ศาสนิกชนพุทธบริษัทนะครับ ท่านที่มีความสนใจ อยากจะเข้ามาศึกษา ในพระพุทธศาสนามานั่งฟังก็ได้เบื้องต้นหรือว่า ถ้าตั้งใจก็มาสมัครที่วัดหทัยหรือวัดราชาที่เป็นสำนักของของที่นี่นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลย แล้วก็ เข้ามาก็ อย่าไปคิดอะไรมากครับเพราะว่า ค่อยๆเรียนรู้ไปเพราะว่าบางครั้งถ้าคน คิดมากคิดอะไรก็ก็จะ จะจะไม่ค่อยมีความกล้านะฮะเข้ามาก็ ค่อยๆฟังไปค่อยๆคิดไปค่อยๆทำไปทำความดีค่อยๆทำทีละนิดครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านครับ